สวัสดีฮะ
โอ้โหกิ่งทองกับใบหยก
คุณคิวแนะนำตัวเลยฮะคุณ
ผมชื่อจริงชื่อนายกรุงเทพแซ่ลิ้มครับ ชื่อ ที่เล่นทั่วไปก็คิวศรีธัญญาครับ
พี่แล้วมือเปียกอะมือเปียกระหว่างที่เดินลงมาเอามือไปล้วงอะไรมา
พอดีผม
ไม่ต้องทำท่า
พอดีกำมือแน่นไปหน่อยครับมันเครียดใช่ใช่
ถามตรงๆนะอะไรดลใจให้ตัดผมทรงนี้
ครับผม พอดีทรงนี้ผมว่ามันจะมีอยู่
ไม่ได้หรอ
ดูหัวตัวเองกับหัวเขามันต่างกันมาก
ถ้ามันยาวอีกนิดนึงมันก็เหมือนกันเลย
ใช่ผมอาจจะดูดีกว่าหน่อย
ดูดีกว่านะ เห็นไหม เราต้องให้เกียรติแขกรับเชิญเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนที่คุณได้คุณกิ่งคุณเอาอะไรมอมเขา
ผมไม่ได้มอมกิ่ง ตอนนั้นพอดีผมอาจจะเมายากันยุง ผมเมา
ค่ะ
ครับผมก็พอดีก็เลยได้คำว่าเป็นแฟน ใช่ครับผม
เราเมาอะไรวันนั้นดีกว่า
เยอะเลยค่ะพี่
ผมว่าคิวเมาอยู่ตอนนี้ผมดูว่าคิวเมา
ครับผมไม่ได้เมา ยังไม่สั่ง
อย่ากล่าวของผมเช่นนั้น
เอาเจอกันได้ยังไงดีกว่า
คือ
15 ปีแล้วเหรอ
15 ปีที่แล้ว
กี่ขวบวะ
กี่ขวบวะ
หนู17
อ๋อผม19
ใกล้กันใกล้กัน17กับ19ไม่เป็นไร
แล้วไง
ไปเจอกันยังไง
เจอกันยังไง
ครับผมตอนนั้นก็ เจอนี่เป็นน้องเพื่อน
คุณทำไมเดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมมือเปียกอย่างนี้อ่ะ
ครับผมพอดีสารคัดหลั่งผมออกตอนใช้สมาธิ
สารคัดหลั่งออก
นี่คือเหงื่อมึงจริงเหรอ
จริงๆใช่พอใช้สมาธิเยอะๆในการประเมินมันจะมีสารคัดหลั่งออกตามร่างกาย
ไม่ใช่หรอก ไปตรวจหัวใจนะ
ครับผม
คุณคิว
เอาผมตรวจแล้วครับไม่เจอครับ
ไม่เจอ
ไม่เจอโรค
ไม่เจอหมอ
เขาเป็นน้องเพื่อนเลย
ที่เล่นเสียง
คราวนี้ก็ มาเจอกัน ตอนแรกผมมีแฟนอยู่แล้วนี่ก็มาช่วยเป็นผู้ช่วยมายากล เป็นมายากลที่อยู่ด้วยกัน ใช่ครับผมคราวนี้ผมก็เห็นเด็กคนนี้แววดี สักวันหนึ่งจะต้องเอาเป็นเมียให้ได้เลยผมคิดในใจนะ
เรามีแฟนแล้ว
แต่เรามีแฟนแล้ว
เราก็เลย
ถ้าจะนับตอนนั้นคือหนูยังไม่17นะคะหนูประมาณ14
โอ้ยเราอ่อนตอนนั้นใส่เลย
ผมอาจจะชอบอะไรอ่อนๆณตอนนั้นนะ ใช่คราวนี้ก็ มาเจอกันพอมาเจอกันคราวนี้ก็ ให้เขาไปช่วยงาน คราวนี้เราให้เขาไปช่วยงานแล้ว
แต่เราปิ๊งเขา
มีบ้าง
นิดหน่อย
ใช่
แต่หนูเกลียดเขามากค่ะ
ยังไง
ไม่เป็นไรคนอื่นเกลียดเขาเยอะแยะไม่เป็นไรลูก
หนูเกลียดเขามากวันแรกที่เจอกันหนูเกลียดเขามากหนูบอกแม่เลยว่า แม่ต่อไปหนูไม่ไปทำงานกับคนนี้แล้วนะหนูไม่ชอบ อะไรก็ไม่รู้หูคาสโนว่าหน้าเหียดอะ
หน้าเหียด
แบบ คือแบบตอนนั้น
ไม่น่าเจ้าชู้
ใช่พี่หนูเจอเขาครั้งแรก100 กว่าโล100 กว่าโลไม่เท่าไหร่ ผมย้อมผมสีทองแล้วผมฟูๆเป็นแบบอารมณ์แบบสิงโตหน้านี้อะค่ะ แบบอย่างนั้นเลย
เจ้าชู้กับเรา
ไม่ค่ะไม่คุยกับเราเลย พอแล้วเราอะไปช่วยกายกรรมเขาครั้งแรกเราไม่รู้อะไรเลยว่าอันนี้จะต้องจับอันนี้ก่อนอันนี้ขึ้นทีหลังแล้วเราต้องโพสต์ยังไงเราต้องทำอะไรบ้าง
เขาไม่สอน
เขาไม่บอกอะไรเลยคุยโทรศัพท์กับหญิงอย่างเดียวค่ะ วางสายคนนู้นโทรหาคนนี้ต่อวางสายคนนั้นโทรหา
เหมือนมาระบาย
ระหว่าง
เหมือนมาระบาย เหมือนไม่ชอบ
ไม่ระหว่างเขาพูดเนี่ยทางนี้ก็ยิ้มดูภูมิใจยังไงก็ไม่รู้
ตอนนั้นคือยังไงเราฮอตเรา popular เหรอ หญิงเยอะ
ต้องบอกว่ามันมีทุกคนมันจะมีช่วงเนื้อหอมของแต่ละคน ผมอาจจะเป็นช่วงนั้น แต่พอหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นอีกเลย ใช่จริงๆนะครับดูหน้าตาไม่เชื่อกันเลย
เชื่อ คือยังไงอ้าวแล้วเราแต่เรามีแฟนแล้วต่อให้เขามาช่วยงานแล้วความสัมพันธ์มันไปเกิดขึ้นได้ยังไง
คือตอนที่เราไปช่วยแล้วอะค่ะเขาห่างกับแฟนแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้เราไม่รู้เรื่องเขาคือแต่คือที่รู้คือเขาทะเลาะกันเขาห่างกันแล้วเขาก็เลยไม่มาช่วยงาน ค่ะใช่แล้วมันจวนตัวมันหาใครไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพี่ชายก็โทรมาตามให้ไปช่วยหน่อยเพื่อนเขาหน่อย
แล้วเขาโชว์วันแรกเป็นยังไงอะเขาไม่รู้คิวต่างๆอะไรเลย
โชว์ดี
ด่าบนเวทีเลยค่ะ
ใช่ครับ
ด่าเลย
ใช่
แต่เราชอบเขานะ
อาจจะไม่ได้ด่าอย่างนั้นผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดคำหยาบเท่าไหร่
พูดไปว่าอะไร
พูดว่าอะไร
พูดไปว่าอะไร
ไม่เชื่อ
ใครไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เขาบอกเขาไม่พูดคำหยาบพูดไปว่าอะไรฮะวันนั้น
ผมอยู่กันมา15 ปีไม่เคยพูดคำหยาบกันสักครั้งหนึ่ง
สุภาพ
ซึ่งบนเวทีวันนั้นเลยพูดว่า
กูมึงก็ไม่มี
จริงป่ะฮะเนี่ย
จริง
ใช่ครับผม
น่ารักน่ารัก
แต่ว่าเขาตบ
สภาพนี้ต้องตบมือให้แล้ว
สภาพ
ไม่แล้วตกลงปลงใจกันได้ยังไง
กี่วัน
กี่วันอะไรยังไง
ก็สักพักใหญ่ สักพักใหญ่ประมาณสักเป็นเดือนอยู่นะเป็นเดือน
ใครเริ่ม
คราวนี้ก็ผมก็ เล่นงานปีใหม่เสร็จ ช่วงนั้นเป็นเลิกงามยามดีช่วงนั้นเป็นปีใหม่เล่นงานปีใหม่ผมก็เลยทำงานเสร็จครับผมก็เลยเข้าไปในห้องน้ำ ทำการเมสเสจหาคนที่เรารักในขณะที่เรากำลังปลดทุกข์อยู่
Happy New Year เฮ้ยแต่มือเราใช้มือไหนจับอยู่อะมันเดี๋ยวมันเลอะนะ
เปียกเปียกเปียก
สรุปผมพิมพ์อยู่
โอเค
ผมก็พิมพ์ไป ประมาณแบบว่าชอบนะ
แต่โชว์ด้วยกันนะ
เผยความในใจเผยความในใจ
เราได้รับ message รู้สึกไงบ้างอ้วกไหมตอนนั้นอ้วกไหม
ตกใจมากค่ะ แต่คือแบบ ตอนที่อยู่ด้วยกันตอนที่ทำงานกันคือเขาไม่มีไม่ดู
ปฏิกิริยาอะไรเลย
ใช่ค่ะหรือว่าเราดูไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแต่ตอนนั้นอะคือเราไม่ชอบเขา พอเขาบอกรักเราเราก็เริ่มมองเขาใหม่
อ๋อ
เสร็จปุ๊บยังไงต่อพาเข้าบ้านไหม
ใครจะไปพาเข้าบ้านเราไม่ใช่คนชิงสุกก่อนหามขนาดนั้น
ทำไงทำไง มันต้องยังไงฮะ
ผมก็เลยทำการโทรนัด อยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงเรียนเดี๋ยวพี่ไปรับ พอไปรับเสร็จ ตาม step ของชายไทย พี่ลืมของ ที่หัวเราะได้เคยทั้งนั้น พี่ลืมของ ไปเข้าบ้านพี่ก่อนแป๊บหนึ่ง แต่ประเด็นใหญ่เนี่ยที่บ้านเรามีบุพการีอยู่ เรามีแม่อยู่ครับ
เราก็เลยไล่แม่ออกไปตาม
ไล่ไม่ได้
เราทำยังไงอ่ะ
ใครจะไปไล่บุพการีอย่างนั้น ผมก็เลยทำการควักเงิน50 บาทให้แม่ไปซื้อเบียร์คอยข้างนอกบ้าน
แม่ไม่ไป
แม่ไป ไปเร็วมากเลย
เร็วมาก
คว้า50 บาทแล้วรีบเดินออกจากบ้านไป คราวนี้ผมก็อยู่กัน2 คน
ทำอะไรดีล่ะเหงา
เสพสังวาส
พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น
ใช่ มากมากเลยทีเดียว
อย่างเงี้ยพูดหยาบคายดีกว่า
จะสุภาพไปไหน
จะสุภาพทำไม
แล้วคือจากนั้นก็เลยเป็นแฟนกันมาเรื่อย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าคุณเริ่มต้นคบกันเนี่ยคุณไม่มีอะไรเลยเพราะว่าคุณยกของให้แฟนเก่าไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ไม่มี
บ้า
มี
ต้องมีสิ
ใช่ตอนนี้ก็พอโตขึ้นก็เริ่มขยับขยายสร้างครอบครัวแต่ตอนแรกๆ
แต่เขาเป็นน้องเพื่อนอะแล้วพอคุณพาเขาไปที่บ้านปุ๊บแล้วต้องเคลียร์กับเพื่อนไหม
อ๋อใช่ใช่ครับเพื่อนมากระซิบข้างหูแล้วบอกว่า
มึ
งอย่าทิ้งน้องกูนะ บอกงี้
อ๋อ
มันเชิงข่มขู่เชิงข่มขู่
ทิ้งไม่ได้ดิเพราะเป็นน้องเพื่อน
ครับผมก็เลย แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนหรอก
คืออยู่กันมาเนี่ยพอหลังจากที่เราได้สนิทเขาแล้วเนี่ยเขาน่ารักยังไง
เขาเป็นคนที่ ทั้งกวนตีนติดตลก คนแบบนี้ค่ะ เวลาเราจะโมโหอย่างเงี้ยคือแล้วเขาก็จะแบบมีมุกมาแบบยิงนู่นนี่นิด
สมมติทะเลาะกันทะเลาะ
เราโกรธอยู่
โกรธอยู่
ง้อยังไง
เขาจะทำยังไง
มันจะเป็นคำพูด มันจะเป็นคำพูดอะค่ะที่แบบในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาหยอกเราใช่ค่ะแล้วเราก็จะกั้นหัวเราะไม่อยู่เราก็
ต้องหาย เพราะว่าถ้ากดอยู่แล้วมันทำท่าเนี้ย กูรำคาญนะ แล้วเขาน่ารักยังไงที่คุณอยู่เขามาเป็น10 ปีเนี่ย
เขาเป็นคนไม่เคยมีโปรโมชั่นค่ะ จีบกันนี่คือแบบ ผู้ชายปกติผู้ชายใช่ไหมคะจะโทรหาเราแบบ หลังอาหาร
โทรตลอด
ใช่ค่ะแล้วโทร
ไปธุระก็มารับได้
ใช่ค่ะอันนี้ไม่โทรค่ะ 2-3 วันโทรมาทีโทรมาถามว่า อยู่ไหนอะกินข้าวยังแค่นี้นะ แล้วก็วางแค่นี้ค่ะ
เพราะอะไรทำไมไม่ติดตามเขาไม่โทรเช็คเขา
ไม่รู้ผมว่าการคุยกันโดยไม่เห็นหน้าเนี่ยมันจะสื่ออารมณ์ได้โดยไม่ได้ถึงที่สุด
อ๋อ
ก็เลยแค่คุยผ่านๆไป
ผ่านๆไปถูกต้องพอเป็นพิธี แต่เราจะมาคุยกันตอนเห็นหน้าเราจะสามารถสัมผัสร่างกายและส่งสายตากันได้อย่างเต็มที่
แล้วส่วนใหญ่
แล้วต้องจ้างแม่ไหมทุกครั้งที่สัมผัสร่างกาย
หลังๆถ้าไม่มีตังค์คอยตอนแม่ออกไปดีกว่า
ได้ออกบ่อยเหลือเกิน
ครับผม
ทุกวันนี้คุณทำงานด้วยกันไหม
ไม่ได้ทำงานครับ ตอนนี้ผมมีลูกแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยผมคิดว่า
ผมมีลูกแล้ว
การจะเลี้ยงลูกให้ดีเนี่ย ต้องให้เวลาลูกอย่างเต็มที่ไม่คนใดก็คนหนึ่ง
เขาอยากให้เป็นคนนี้
ผมก็อยากให้เป็นแม่และจะได้อ่อนโยนเพราะถ้าเป็นผมคงจะไม่ใช่มนุษย์ แม่หัวเราะมันสะใจ
สะใจ สะใจมาก
อะไรประมาณนั้นผมก็เลยให้แฟนเนี่ยอยู่บ้านดูแลลูกเลย take care ลูกไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้เลย
คุณก็ทำงานไป
ใช่ครับผมหน้าที่ผมก็หาเงินมาที่บ้าน
มีงานเยอะไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ก็โอเคช่วงนี้พอได้ครับผม
วันนี้มาโชว์ในรายการให้ดูหน่อยได้ไหม
เหรอเคยดูเหรอ
จัดไปจัดไป
มาขอเสียงปรบมือหน่อย
ไม่ได้หรอ
เฮ้ย อะไร
โอ้โหเก่งมาก
โอ้เก่งมากสุดยอดเลยฮะโชว์อ๋อนี่ลูก
อุ้ยลูกเหรอ มึงตัดผมให้ลูกอ่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะลูก ชาลีชาลีพ่อคิวเป็นคนยังไงตลกไหม ตลกพ่อคิวเคยตีไหม ไม่เคย
ไม่เคย
อยู่กันมา15 ปีมีพยานรักแล้วหนึ่งคนมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างกิ่งอยากจะบอกอะไรพี่คิวบ้าง
ขอบคุณนะอ้วน ทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่า กิ่งไม่มีพี่คิวกิ่งก็ไม่รู้ชีวิตกิ่งจะเป็นยังไง ขอบคุณนะ
พี่คิว
โอ้ เดี๋ยว
โลกโย
เอาติดต่องานแสดงได้ที่ไหนยังไงคิว
085-625-6429 ก็ยินดีครับรับใช้ทุกงาน ครับผมทั่วราชอาณาจักรเลยครับผม
เป็นโชว์ที่สนุกจริงๆวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากครับขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณน้องด้วย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี